เจ็ด คดีการเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวที่แปลกประหลาดที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา มีคำกล่าวอ้างของผู้คนมากมายที่ระบุว่าพวกเขาได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาว ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของจานบิน ยู เอฟ โอ หรือแม้กระทั่งมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆ โดยในจำนวนการพบเห็นมนุษย์ต่างดาวมากมาย ก็มีหลายครั้งที่เรื่องราวของเขาออกจะแปลกประหลาดกว่าเคสอื่นๆไปเสียหน่อย อย่างเช่นเรื่องราวจะนำมาให้ชมต่อไปนี้ หนึ่ง มนุษย์ต่างดาวตัวจิ๋วในมาเลเซีย เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม คริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ มีเด็กกลุ่มหนึ่งจำนวน หก คน ได้เข้าไปเล่นในบริเวณป่าทึบแห่งหนึ่ง ทั้งหมดอ้างว่าได้พบกับ ยู เอฟ โอ ลำหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่า หนึ่ง เมตร พร้อมกับมนุษย์ต่างดาว ห้า คนที่มีลักษณะคล้ายกับมนุษย์มาก แต่สิ่งที่ต่างออกไปก็คือ พวกเขามีความสูงราว แปด เซนติเมตรเท่านั้น โดยสี่คนแต่งชุดสีฟ้า ส่วนอีกคนแต่งชุดสีเหลืองกับหมวกทรงแหลม ซึ่งเด็กๆตีความว่าน่าจะเป็นหัวหน้ากลุ่ม มนุษย์ต่างดาวทั้งหมด เดินผ่านต้นไม้ไปและพยายามจะติดตั้งอุปกรณ์บางอย่างกลางอากาศ จนกระทั่งมีเด็กนามว่าวิกเนอร์สวาราอันได้พยายามที่จะไปลักพาตัวหนึ่งในมนุษย์ต่างดาวออกมา แต่ปรากฏว่าเขาถูกยิงด้วยปืนที่มีลำแสงเข้าที่โคนขาจนได้รับบาดเจ็บ โดยหลังจากที่ทั้งหมดหนีมาได้ พวกเขาก็ไม่ได้พบมนุษย์ต่างดาวอีกเลย สอง ฝูงจานบินแห่งคาร์ดิฟ กระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรเคยเปิดเผยแฟ้มรายงานการพบเห็น ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาวจำนวนมาก โดยหนึ่งในนั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง เมื่อชายคนหนึ่งจากคาร์ดิฟประเทศเวลส์ได้ระบุว่าเขาและเพื่อนๆได้ออกไปตั้งแคมป์กัน จนกระทั่งเห็นกลุ่มของ ยู เอฟ โอ ราว สิบสองถึงสิบห้า ลำ บินอยู่เหนือบริเวณที่พวกเขาตั้งแคมป์ หลังจากนั้น ยู เอฟ โอ เริ่มที่จะลักพาสิ่งของสิ่งของพวกเขา เช่น รถยนต์เต็นท์ รวมไปถึงสุนัขของพวกเขาตัวหนึ่ง ปล่อยให้พวกเขาต้องประหลาดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะแทนที่ ยู เอฟ โอ จะลักพาคนไป แต่ว่ามันกลับลักพาสิ่งของและสัตว์แทน สาม ผู้บุกรุกในโวโรเนต เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ในเมืองโวโรเนต ประเทศรัสเซีย เด็กหลายคนที่กำลังเล่นฟุตบอลอยู่ได้พบเห็นจานบินสีแดงลงจอดในบริเวณใกล้เคียง โดยมีสิ่งมีชีวิตรูปร่างประหลาดที่มีสามตาออกมาจากยานลำนั้น มันมีความสูงประมาณ สองจุดเจ็ด เมตร และถืออุปกรณ์ที่ดูเหมือนปืนอยู่ ซึ่งแสงจากปืนดังกล่าวส่งผลให้เด็กน้อยนามว่า ดิมิซี แตกสลายหายไปทันที แต่หลังจากที่มนุษย์ต่างดาวชักปืนออก ร่างของเด็กชายก็ปรากฏขึ้นมาอีกครั้ง ซึ่งเหตุการณ์นี้มีพยานพบเห็นเป็นเด็กทั้งหมด และมีผู้ใหญ่บางส่วนที่เห็น ยู เอฟ โอ รวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจ และมีรายงานผ่าน นิวยอร์กไทมส์อีกด้วย สี่ ทะเลาะกับมนุษย์ต่างดาว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ กุตาโว กอนซาเลส และโคเซ พะโอน กำลังขับรถบรรทุกไปตามถนนนอกเมืองคาราคัส ในประเทศเวเนซุเอลา แต่จู่ๆเขาก็ได้พบกับวัตถุทรงกลมเรืองแสงขนาดใหญ่ ปิดเส้นทางของพวกเขาอยู่ กอนซาเลสคิดว่ามีใครบางคนมาแกล้ง เขาจึงเดินลงไปสำรวจวัตถุประหลาดนั้นใกล้ๆ แต่ทันใดนั้นเองมันก็เปิดออก และมีสิ่งมีชีวิตคล้ายมนุษย์ ตัวเตี้ยและมีขนดกสามคนก้าวออกมา หนึ่งในนั้นกระโจนใส่กอนซาเลส และจับเขาเขย่าได้อย่างง่ายดายและโยนขึ้นไปในอากาศสูงถึง สี่จุดห้า เมตร กอนซาเลสพยายามหยิบมีดออกมาแทงไปที่มนุษย์ต่างดาว แต่ก็พบว่าร่างกายของมันแข็งเหมือนเหล็กจนใบมีดของเขาถึงกับบิ่น การต่อสู้เกิดขึ้นไม่นานก่อนที่มนุษย์ต่างดาวประหลาดจะขึ้นยานหนีไป เรื่องนี้มีนายตำรวจที่อ้างว่าได้พบเห็นเหตุการณ์ทั้งอีกด้วย ห้า มนุษย์ต่างดาวที่มาทำอาหาร เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด โจไซมอนตัน ได้พบยานอวกาศลำหนึ่งมาจอดใกล้บ้านของเขา บริเวณแม่น้ำอีเกิลในรัฐวิสคอนซิน จากนั้นก็มีมนุษย์ต่างดาวที่โจบอกว่าดูคล้ายกับชาวอิตาเลียนก้าวออกมาจากยานลำนั้น แต่สิ่งที่ทำให้เขาประหลาดใจกว่านั้นก็คือมนุษย์ต่างดาวเริ่มต้นทำอาหาร ด้วยการเตรียมเตาย่างและทำสิ่งที่ดูเหมือนแพนเค้ก และแทนที่จะข่มขู่หรือลักพาตัวเขา มนุษย์ต่างดาวยังใช้ภาษามือเพื่อสื่อสารว่าต้องการน้ำหนึ่งเหยือก โดยหลังจากเขากลับมาก็พบว่าอาหารเสร็จเรียบร้อย โจได้แพนเค้กมาสี่ชิ้น เขากินข้าวไปหนึ่งชิ้น และส่งที่เหลือไปยังมหาวิทยาลัยท้องถิ่น ซึ่งทราบผลการตรวจสอบภายหลังว่าวัตถุดิบทั้งหมดอยู่บนโลกมนุษย์ หก มนุษย์ต่างดาวขอปุ๋ย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แกรี วินคอก ชาวนาจากเมืองนวะ รัฐนิวเจอร์ซีย์ ได้พบวัตถุรูปทรงซิการ์หล่นลงมาจากท้องฟ้า ทีแรกเขาเข้าใจว่าเป็นเครื่องบินตกจนกระทั่งเขาขี่ม้าไปถึงที่เกิดเหตุ จึงพบว่ามันไม่ใช่เครื่องบินแต่อย่างใด ซึ่งบริเวณนั้นเองได้มีมนุษย์ต่างดาวสองคนสวมเสื้อผ้าที่ปิดบังใบหน้าของพวกเขาเอาไว้ โดยพวกเขาบอกกับแกรี่ว่ามาจากดาวอังคาร และเริ่มถามคำถามบางอย่างกับเขา การพูดคุยกินเวลาราวสองชั่วโมง ก่อนที่พวกเขาจะบอกว่ากำลังพยายามหาวิธีเพาะปลูกบนดาวอังคาร โดยหาวิธีศึกษาจากตัวอย่างดินบนโลกมนุษย์ ก่อนที่จะถามถึงปุ๋ย ในขณะที่แกรีกลับไปเอาถุงปุ๋ยขนาด เจ็ดสิบห้า ปอนด์มาให้ เขาพบว่ามนุษย์ต่างดาวได้จากไปแล้ว เขาจึงวางถุงปุ๋ยทิ้งไว้ตรงนั้น แต่วันรุ่งขึ้นแกรีพบว่าถุงปุ๋ยที่เขาวางไว้ได้หายไป เจ็ด ปีเออร์แซนเฟรตาและมนุษย์ต่างดาวกิ้งก่า เมื่อวันที่ หก ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ปีเออร์ ฟอร์ทูนาโตแซนเฟรตา เจ้าหน้าที่บอดี้การ์ดส่วนตัว พบแสงไฟสี่ดวงตรงมาที่บ้านที่เขากำลังอารักขาอยู่ และเมื่อแสงไฟเข้ามาใกล้ เขาเห็นมนุษย์ประหลาดสูง สาม เมตร ผิวสีเขียวมีหน้าตาคล้ายกิ้งก่า ทั้งหมดโจมตีเขาด้วยลำแสงที่มีความร้อน จนเขาต้องหลบหนีออกมาจากบริเวณนั้น และเมื่อกลับมาภายหลังก็พบว่ามีรอยเท้าแปลกประหลาดที่มีขนาดใหญ่ถึง ห้าสิบ เซนติเมตร อยู่บริเวณนั้นเต็มไปหมด แต่เรื่องราวยังไม่จบแค่นั้น เพราะวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม มนุษย์ต่างดาวกลับมาอีกครั้ง และคราวนี้พวกเขาได้ตัวแซนเฟรตาไป จากการสะกดจิตภายหลัง แซนเฟรตาเล่าว่าเขาถูกนำตัวขึ้นไปบนยานและถูกสวมหมวกสื่อสารบางอย่าง หนึ่งในมนุษย์ต่างดาวลองยิงปืนของเขาเพื่อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น แซนเฟรตาบอกกับพวกนั้นว่าเขากลัวและขอร้องให้ปล่อยเขาไป และถึงแม้ว่าเขาจะถูกปล่อยตัวออกมา แต่ก็ถูกจับกลับไปอีกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า สอง ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า และครั้งที่ ห้า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ในการลักพาตัวครั้งที่ ห้า พวกมนุษย์ต่างดาวพาเขาไปยังยานแม่และแสดงให้เขาเห็นสิ่งมีชีวิตคล้ายกบอยู่ในหลอดแก้ว ซึ่งพวกเขาอ้างว่าเป็นศัตรูของเผ่าพันธุ์พวกเขา เรื่องนี้เป็นที่น่าสงสัยว่ามนุษย์ต่างดาวที่น่าจะเป็นพวกเรปทิเลียน ทำไมถึงต้องจับเขาไปศึกษาหลายครั้งด้วย
หากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แต่ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปใหม่จากพวกเรา ฟาร์ม Channel ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ